สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผม ก็ขอกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิม ก็มาทำ YouTube นะครับ ให้กับพี่ๆเพื่อน ศิษย์นุยานุศิษย์ที่เล่นสายหลวงพ่อกวย หรือ หลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโฆสิตาราม นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ที่ผมจะตั้งใจทำมาให้พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่าน ที่กำลังเข้ามาเล่น วัตถุมงคลของหลวงพ่อย้อนยุคยอดนิยม ปีนี้ก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นรูปถ่ายย้อนยุคนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นศิษย์มีครู หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ารูปแบบ ปี หกห้า มีอะไรบ้าง หลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจว่า รูปหลังพระพุทธ รูปโต๊ะหมู่ใหญ่ รูปโต๊ะหมู่เล็ก และก็นั่งพับเพียบ แล้วก็ อุ้มบาตร วันนี้ผมก็ขอเป็นกระบอกเสียง มาให้พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็สมาชิกที่กำลังเข้ามา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วย แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ ท่านใดที่กด ติดตามแล้วนะครับนะ ผมจะสุ่มแจกให้ และให้พิมพ์ใต้คลิปนี้ ว่าแชร์แล้วก็ให้ทายเลข วันที่ สิบหก เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ทายเลข สาม ตัวบน แล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์ แล้วก็ทายเลขได้เลย นะครับ ผมจะแจกทั้งหมด ห้า รายการ ผมจะสุ่มให้สำหรับคนที่กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ผม รองบารมีหลวงปู่ทิม หรือ TikTok ผม รองบารมีหลวงปู่ทิมเหมือนกัน แล้วก็ช่อง เอฟ ซี ผม แฟนเพจผมก็เป็นรองบารมีหลวงปู่ทิมเหมือนกัน ท่านใดที่ดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วย เน้น TikTok ก็ได้นะครับนะ ให้คนดูเยอะๆ แล้วก็กดติดตามกันได้เยอะ นะครับ วันนี้ก็มาให้หลายๆท่านได้รับชมนะครับว่า รูปแบบ ของปี หกห้า ความสวยงามของรูปถ่ายนะครับ เป็นอะไรบ้าง รูปนี้นะครับก็จะเป็นรูป หลังพระพุทธ ตอนนี้ก็ได้แบ่งบูชาจนหมดวัดไปแล้ว แต่วงเล็บให้นะครับ มีงานเสริมหรืองานเก๊ออกมาขายแล้วนะครับ ท่านใดไม่ได้ศึกษา ไม่ได้ได้อะไรเลยนะครับ เช่าอย่างเดียวไม่ได้สนใจเลยว่าจะต้องดูลายน้ำยังไง โดนนะครับตอนนี้ สโลแกนผมเหมือนเดิม ศึกษาให้มาก เรียนรู้ให้เป็น จะได้ไม่โดนพระเก๊พระเสริม ฝากไว้ให้คิด อ่ะวันนี้นะครับผมก็มาบอกเรื่องราวดีๆนะครับว่ารูปถ่ายหลวงพ่อกวยปีหกห้า รุ่นศิษย์มีครู มีรูปอะไรบ้าง อ่ะนี่คือรูปแรก เป็นรูปถ่ายหลังพระพุทธ ตอนนี้ก็ได้จำหน่ายหมดวัดไปแล้วนะครับนะศิษยานุศิษย์ไปวัดกันเยอะมาก หลั่งไหลกันไปที่วัดโฆสิตาราม ไปนั่งต่อแถวกันเพื่อจะเช่ารูปถ่ายปีหกห้า ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้ชื่อว่าเลยว่าวัดแตกนะครับ วัดแตกเลย ศิษยานุศิษย์ไปเยอะมากนะครับ รูปแบบโฉมงามปีนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ ก็จะเป็นหลังพระพุทธนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองแดง จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ภาพต่อไปผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่ารูปถ่ายบานเนี้ยเป็นอีกรูปหนึ่งที่จำหน่ายหมดวัดเป็นต้นๆของรูปถ่ายทั้งหมดห้าแบบนะครับ มีทั้งหมดห้าแบบ ภาพนี้ก็หมดจากวัดโฆสิตารามไปแล้ว ตอนนี้ราคาก็เล่นกันอยู่หลักร้อยถึงหลักพัน ถ้าสวยๆ การปั๊มโค้ดชัดๆนะครับ แผ่นทองแดงเป็นตะเข็บและแม่ตะเข็บนะครับ เป็นยังไงนะครับนะ ความสวยงามอยู่ที่ความสมบูรณ์ของการเลี่ยมช่างนะครับ ก็มีราคา ตอนนี้ราคาเริ่มปั่นไปที่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ อันนี้ผมต้องบอกต้องบอกคำนี้ก่อน แต่วงเล็บให้มีของเก๊และของเสริมแล้ว เช่าหาควรระวัง เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทุกคลิปเลย ทั้งหมดห้ารายการ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับนะ อ่ะ ก็เป็นด้านหลังเลยนะครับ นี่ก็เป็นแผ่นทองที่ปั๊มของยันตุ๊กตานะครับ ก็จะมีคำว่าวัดโฆสิตารามด้วย แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปลกกันไปอีกแบบหนึ่งนะครับนะ ของวัดโค เทคโนโลยีเปลี่ยนไป กาลเวลาก็ต้องเปลี่ยนตามนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนก็จะเป็นแค่รูปแล้วก็เป็นตัวตาปั๊มหรือต่างๆนานา ปีนี้จะมีทองแดงขึ้นมาอีกหนึ่งแบบ ออปชั่นก็สวยขึ้นมากกว่าเดิม เผื่อพี่ๆเพื่อนท่านใดที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นศิษยานุศิษย์ท่านใหม่นะครับนะ ก็ควรศึกษาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเล่น เพราะตอนนี้มีงานเก๊งานเสริมออกมาให้เยอะมาก แต่ผมบอกให้เลยว่าท่านใดที่กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านจะไม่โดน เพราะผมจะเป็นภูมิต้านทานให้สำหรับสมาชิกหลายท่านที่ดูไม่เป็น ดูสิ่งที่ผมบอกนะครับ แล้วก็จะได้ข้อคิดดีๆ เพราะลายน้ำของรูปถ่ายเนี่ย เป็นอะไรที่ละเอียดละอ่อนมาก หลายๆท่านอาจจะไม่สนใจว่า เขาเขียนรับประกัน นั่นนะครับ ตัวรับประกันตัวดีเลย อ่ะ รูปต่อไปนี่คือ โต๊ะ หมู่ใหญ่ หลายๆท่านอาจจะแยกไม่ถูกว่าโต๊ะหมู่ใหญ่คืออะไร ให้สังเกตตรงที่ด้านหลังหลวงพ่อ นะครับ ให้สังเกตด้านหลังหลวงพ่อ หลายๆท่านศิษยานุศิษย์จะไม่รู้นะครับ ว่า โต๊ะหมู่ใหญ่ โต๊ะหมู่เล็ก นั่งพระเพียบ แล้วก็อุ้มบาตร แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหลังพระพุทธ รูปบานนี้ก็จะเป็นโต๊ะหมู่ใหญ่ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปที่ วัดโฆสิตารามจำหน่ายและบูชาให้ ไปหมดแล้ว นะครับวันนี้ผมต้องพูดคำนี้ก่อนเลยว่า ถือว่าเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่วัดแตกนะครับว่า หลายวันมากที่ศิษยานุศิษย์ไปที่วัดกัน แล้วก็หลั่งไหลไปเช่าวัตถุมงคล ทำให้วัตถุมงคลปีหกห้า มีราคาที่ขยับเร็วขึ้นมาฝ่าทุกรุ่นตอนนี้นะครับนะถือว่าขยับเร็วมาก ตอนนี้ราคาบานนี้ก็ขึ้นอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันกลางๆหรือต้นๆนะครับต้องพูดคำนี้ก่อนว่า ความสวย ของรูปถ่าย เสน่ห์ของรูปบานนี้ก็คือ หลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเพชร นะครับแล้วก็นั่งนั่งอยู่ที่ หน้าโต๊ะหมู่ใหญ่ ก็คือโต๊ะที่หลวงพ่อได้ไหว้ นะครับก็จะเป็น อะไรที่สวยงามอีกหนึ่งแบบนะครับนะ ก็เป็นรูปที่สวย มีมูลค่าตอนนี้ก็ แพงพอสมควรนะครับตอนนี้ราคาขยับไปเยอะเหมือนกันนะครับนะเผื่อศิษยานุศิษย์ท่านใดที่ ได้ไปเช่าตามกลุ่มตามเว็บตามอะไรต่างๆนานาจะได้เข้าใจว่าราคาขยับเพราะอะไรเพราะเริ่มหายากที่วัดไม่มีแล้ว ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยครับข้างหลังจะเป็นเหมือนเดิมก็จะเป็นยันตุ๊กตาแผ่นทองแดง มีความเสน่ห์คือเป็นยันที่สวยอยู่แล้วนะครับนะทุกคนรู้ดีรู้กันดี ผมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่า ด้วยเอกลักษณ์ของปีนี้ มีเสน่ห์มากนะครับมีเสน่ห์มาก เผื่อๆพี่ๆท่านใดที่เข้าไปวัดโคแล้วตอนนี้ก็ ลองดูนะครับว่ามีวัตถุมงคลรุ่นไหนที่วัดบ้าง ตอนนี้ถือว่าราคาขยับทุกรุ่น รูปต่อไปนะครับนะผมจะบอกให้เลยว่าหลายๆท่านแยกไม่ออกว่าเป็นยังไง นี่คือรูปถ่าย โต๊ะหมู่เล็ก นะครับนะให้สังเกตตรงด้านหลังของหลวงพ่อ โต๊ะหมู่ใหญ่จะมีสีป้ายเหลืองๆนะครับโทนเหลืองๆเยอะแล้วก็จะเป็นรูปใหญ่นั่นคือโต๊ะหมู่ใหญ่ รูปนี้จะเป็นโต๊ะหมู่เล็ก นะครับนี่ผมต้องแยกคำนี้ก่อนเพราะว่าสมาชิกท่านใหม่ๆที่เข้ามาจะงงมากว่าดูกันยังไง อันนี้ผมก็เป็นกระบอกเสียงแล้วมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมและรับฟังเลย และแยกพิมพ์ให้เลยนะครับว่าแบบไหนน่าเช่า แบบไหนที่น่าเก็บบูชา รูปนี้ทางวัดโฆสิตารามนะครับนะทางวัดโฆสิตารามก็ ยังมีแบ่งให้บูชาแต่ก็ใกล้จะหมดแล้ว นะครับผมต้องบอกคำนี้ก่อนว่า รูปถ่ายปีหกห้าเป็นรูปถ่ายที่ร้อนแรงอีกหนึ่งรูปที่มีราคาแล้วก็ประสบการณ์นะครับนะเยอะมาก หลายๆท่านท่านใดที่ไปก็ได้ไปกราบหลวงพ่อแล้วก็ได้เช่าวัตถุมงคล แล้วโต๊ะหมู่เล็กเนี่ยนะครับนะผมจะบอกให้ว่ามีความเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งคือหลวงพ่อได้นั่งขัดสมาธิเพชรแล้วก็นั่ง ด้วยมือสมาธิ นะครับนะต้องพูดคำนี้ก่อนว่าสวย เป็นรูปที่สวยอีกหนึ่งรูปที่น่าเก็บบูชา ผมต้องพูดคำนี้ก่อนนะครับเพราะว่า โต๊ะหมู่เล็กโต๊ะหมู่ใหญ่ นะครับนะท่านใดที่เก็บก็ต้องเก็บเป็นคู่นะครับนะเก็บเป็นคู่ เสน่ห์เหมือนเดิมนะครับนะยันหลังตุ๊กตา ผมก็ ชอบเสน่ห์ของ ยันตุ๊กตาอยู่แล้วส่วนมากจะติดอยู่หลังรถตามรถที่ไปวัดโฆสิตารามแล้วก็ซื้อติ๊กเกอร์มาปีนี้ไม่ต้องติดหลังรถ ใส่ที่คอได้เลย นะครับต้องพูดคำนี้เลยว่า มีเสน่ห์ ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆรับชมและรับฟังดูว่าเสน่ห์คืออะไร เสน่ห์ของวัดโฆสิตารามเนี่ยจะมีอะไรที่ แปลกกว่าทุกวัดนะครับนะมีการลูกเล่นใหม่ๆเกือบทุกปี นะครับนะอ่ะรูปต่อไป รูปนี้เป็นอีกหนึ่งรูปที่ผมบอกให้คำเดียวว่าน่าเก็บ และเป็นรูปที่ขึ้นคอ ง่าย นะครับง่ายเพราะว่าที่วัดโฆสิตารามยังมีอยู่ นะครับนะท่านใดตอนนี้นะครับนะดูคลิปผมตอนนี้นะ อยากจะเช่าราคาวัด ไปที่วัดได้เลย นะครับนะ ทางวัดจะจำหน่าย หนึ่งท่าน นะครับฟังผมดีๆนะหนึ่งท่านต่อสองใบ นะครับนะ ที่ผมบอกคำว่าง่ายคือที่วัดยังมีอยู่ นะครับนะและรูปนี้ จะเป็นอีกหนึ่งรูปที่จะมีราคาสูง ผมบอกให้เลยว่าจะมีราคาสูง จะเป็นรูปถ่ายที่นั่ง ขัดสมาธิแล้วก็พับเพียบ นะครับนะต้องพูดคำนี้ก็ว่าขัดสมาธิพับเพียบเหมือนกัน นะครับนะขัดสมาธิไปข้างหลังนะครับนะแล้วเป็นรูปที่ หลวงพ่อได้นั่ง เหมือนอธิษฐานจิตเหมือนกันนะครับนะมือสอง มือสองข้างนั่งอยู่ตรงหัวเข่า นะครับนะแล้วก็ ห่มคลุมนะครับแล้วก็ใส่ นี่นะครับ สังฆติ นะครับนะยาวลงมา แล้วเป็นรูปที่ รูปใหญ่ที่สุดของ ทั้งหมดเลยผมต้องพูดคำนี้ว่ารูปนี้น่าเก็บ เพราะว่าเป็นรูปที่ใหญ่และสวย ทางวัดยังมีอยู่ ศิษยานุศิษย์หรือสมาชิกท่านใดที่กดติดตามช่อง YouTube ผมอยู่หรือ TikTok รีบเลยนะครับนะเพราะทางวัดยังมีให้จำหน่ายอยู่ นะครับนะทางวัดยังมีให้จำหน่ายอยู่แต่วงเล็บให้ก่อนว่าไม่เยอะแล้ว ท่านใดตอนนี้ยังมีแรง ลองไปกราบหลวงพ่อแล้วขอพร นะครับนะ หลวงพ่อจะให้สิ่งปรารถนาหลายๆท่านศิษยานุศิษย์ท่าน เผยแผ่ไปไกลมากตอนนี้ ไม่ว่าเหนือตกใต้ นะครับนะทุกพื้นที่ ต้องมี รูปถ่ายหลวงพ่อ หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามนะครับนะตอนนี้ แล้วผมบอกให้เลยว่าเป็นรูปถ่ายที่ น่าใช้นะครับนะน่าใช้มาก เพราะว่าตอนนี้นะครับนะหลายๆท่าน อาจจะยังไม่รู้ว่าที่วัดยังไม่หมดนะผมพูดคำนี้ก่อน นะครับนะคลิปนี้นะวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่สิบเอ็ด เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะรูปต่อไป รูปนี้จะเป็นรูปสุดท้ายของทั้งหมดห้ารูป ก็คืออุ้มบาตร นะครับนะหลวงพ่อได้ยืนอุ้มบาตร บางคนก็ที่เรียกว่าอุ้มทรัพย์ นะครับนะ รีบเหมือนกันผมต้องพูดคำนี้ว่ารีบเพราะที่วัดยังมีให้บูชาอยู่ ท่านใดที่ยังไม่มี อยากได้ราคาวัดไม่อยากโดนบวกไปที่วัดเลย ที่วัดโฆสิตาราม นะครับนะ ผมต้องพูดคำนี้เลย หรือถ้าพี่สมาชิกท่านใดที่ ยังไม่รู้นะครับนะว่ารูปนี้มีดียังไง ตอนนี้หลายๆท่านเริ่มจะบอกว่า อุ้มทรัพย์อุ้มบาทนะครับนะนี่ต้องเป็นคำนี้เลย เป็นอีกหนึ่งรูปที่ทางวัดโฆสิตารามยังมีรูปที่จำหน่ายแล้วก็ให้บูชาอยู่ นะครับนะแต่ก็เริ่มเหลือน้อยลง ไปทุกทีนะครับนะต้องพูดคำนี้เลยเพราะว่าเป็นรูปถ่ายที่มีเสน่ห์ทุกรูปนะครับนะท่านใดที่กดติดตามผมแล้วก็ขอบารมีหลวงพ่อให้ทุกคนรวยๆเฮงๆแล้วกันนะครับนะก็ฝากช่อง YouTube ผมด้วย รองบารมีหลวงปู่ทิม นะครับแล้วก็ทางแฟนเพจผมรองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี ลองพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับนะก็จะขึ้น หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับนะทางด้าน TikTok นะครับนะท่านใดที่เล่น TikTok ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับนะผมจะได้ทำคลิปไปลงให้ให้ทุกทุกทุกที่นะครับนะเผื่อสมาชิกท่านใดเล่น แบบคนละอย่างนะครับนะ รูปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปที่ผมจะ บอกพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมและรับฟังว่าสวยทุกรูปทั้งหมดห้าแบบ วันนี้ก็คือรูปถ่ายทั้งหมดห้าแบบที่เป็นของวัดโฆสิตาราม ท่านใดที่ยังไม่มีนะครับนะรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่วัดแตก เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทุกคนรวมใจที่ไปวัดโฆสิตารามก็คือรุ่น ศิษย์มีครู นะครับนะต้องพูดคำนี้เลย วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะทุกท่าน ให้จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอสมปรารถนานะครับผมก็ ขอขอบคุณมากทุกคนที่กดติดตามช่อง YouTube ผมแล้วนะครับนะก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาใหม่สมาชิกใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วย ผมจะทำคลิปให้เริ่มต้นณพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เลยก็คือรูปถ่าย นั่งพระพุทธ อ่ารูปถ่ายหลังพระพุทธแล้วกันเรียกง่ายๆก็คือหลังพระพุทธแล้วกัน เดี๋ยวก็เถิบมาก็จะเป็นโต๊ะหมู่ใหญ่ แล้วก็ไล่ๆไปเรื่อยๆจนถึงอุ้มบาทอุ้มทรัพย์นะครับนะ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้